Hola madridistas, muy feliz de vestir la camiseta de Real Madrid. Eh, tengo ganas de, de jugar mi primer partido pronto. Hala Madrid.
เรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปน จัดงานพิธีเปิดตัว คีลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส อย่างยิ่งใหญ่ที่สนามซานติอาโกเบนาเบล ในสเปน เมื่อวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปี ย้ายมาซบราชันชุดขาว เรอัลมาดริด แบบไม่มีค่าตัว หลังหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งเอ็มบัปเป้จะสวมเสื้อเบอร์ เก้า ลงเล่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับสองพันยี่สิบห้า เขากล่าวกับแฟนบอลเป็นภาษาสเปนว่า สวัสดีตอนบ่ายทุกคน ผมจะพยายามพูดภาษาสเปน และกล่าวต่อว่ามันเป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อมากที่ได้อยู่ที่นี่ ผมฝันว่าสักวันจะได้เล่นให้เรอัลมาดริด และวันนี้ผมก็มีความสุขที่สุด ผมอยากจะขอบคุณประธาน ฟลอเรนติโน เปเรส ที่เชื่อมั่นในตัวผมอย่างมากมาโดยตลอดที่ผ่านมามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น แต่ทุกอย่างก็จบไปแล้วขอบคุณมากๆ นอกจากนี้ผมยังอยากจะขอบคุณทุกคนที่ทุ่มเทความพยายามอย่างมาก เพื่อให้ผมได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้ ส่งผลได้ทำสิ่งต่างๆมากมาย และทำให้ผมได้เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลานี้ ผมตื่นเต้นมาก การได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผม นี่คือสโมสรในฝันของผม และเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลของโลก